สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอีเถิกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกๆนิดหนึ่งเหมือนกับมีขบวนการเลื่อยขาเตียงไอ้พวยอีเถิก เหมือนอย่างนั้นจริงๆค่ะไปฟังกัน
ฝากถึงฝากถึงคนที่ไม่รู้ใครนะไม่รู้ใครโทรมาหาลุงโทรมาหาลุงบอกว่าป้าเนี่ยคุยหลังบ้านกับบรรดา น้องๆนะบรรดาครอบครัวนะ ลุงรู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละนะลุงก็มาถามป้าป้าก็เลยบอกนะป้าก็เลยบอกกับลุงว่า ลุงจะเชื่อใจคนที่โทรมาแล้วพูดแบบนี้หรือว่าเชื่อใจป้านะอันนี้ป้าพูดเลย เออไม่มีอะไรมากมายอ่ะทุกคนถ้าลุงไม่เชื่อใจป้าก็ไม่มีใครให้ลุงเชื่อใจอีกแล้ว ไม่รู้ว่าใครโทรมานะลุงบอกว่ามีคนโทรมาแจ้งแบบนี้แล้วก็มันมี เรื่องราวมากมายกับครอบครัวป้าอยากจะบอกว่า ป้าอยู่ตรงนี้ ป้าอยู่กับลูก ทำทุกอย่างเพื่อลูกให้ลูก ปูพื้นฐานอะไรต่างๆไว้ให้ลูก ทุกอย่างเลยอันอื่นป้าไม่ค่อยได้เอามาสนใจใส่ใจ คนที่โทรมายังบอกว่าอะไรนะเจ็บแล้วจำเจ็บแล้วต้องจำอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อันนี้ไม่เป็นประเด็นดราม่านะอันนี้ป้าพูดเปรียบเทียบให้ฟังลุงก็เอามาพูดกับป้า ป้าก็รู้ไหมว่าป้าตอบลุงยังไง นะ เอฟ ซี ก็อาจจะมีคอมเมนต์ป้าเลยอาจจะขำป้าก็ได้นะป้าก็ตอบไปเลยป้าก็ตอบไปเลยนะตอบลุงไปเลยว่า นะป้าจำอยู่แล้วขนาดลุงนะนอกใจป้าครั้งเดียวป้ายังจำทั้งวันนี้เลย ลุงก็คือสามีที่ป้ารัก อ่ะ น้องๆก็คือครอบครัวที่ป้ารักแต่ สิ่งที่ทำให้ป้าเจ็บป้าก็ต้องจำอยู่แล้วคนที่รักยิ่งทำให้เจ็บยิ่งต้องจำค่ะทุกคนนะแต่ป้าไม่ได้คิดอาฆาตแค้นหรืออะไร ก็อยู่กับ ชีวิตประจำวันกับครอบครัวแล้วก็กับเพื่อนๆที่นาเนี่ยก็มีความสุขดีแล้วแต่ถามว่าจำไม่จำนะ ป้าเป็นคนจำแม่นและป้าก็บอกลุงว่า ลุงน่าจะรู้นะว่าป้าเจ็บแล้วจำเนี่ยคนที่ดีที่สุดก็คือลุงแหละ ถ้าลุงจะเชื่อคนอื่นที่โทรมาเนี่ย ลุงต้องคิดดูก่อนว่าเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้วลุงต้องรู้นิสัยป้าอยู่แล้ว เขาเรียกว่าอะไร ยอกย้อนลุงแบบว่าลุงตอบไม่ได้เลยลุงตอบไม่ได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือความจริง เออใช่ไหมลุงลุงนอกใจป้าครั้งเดียวป้ายังจำจนทุกวันนี้จนถึงวันไม่รู้กี่วันไหนแหละนะเพราะฉะนั้นคนที่ทำให้ป้าเจ็บโดยเฉพาะคนที่รักเนี่ย ป้าต้องจำอยู่แล้วว่าลุงไม่ต้องบอกป้าหรอกเออแล้วใครจะฝากมาบอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ต้องมาระวงระแวงป้าหรอกป้าบอกลุง เพราะว่าป้าทำในสิ่งที่ป้ามั่นใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะแล้วก็ป้าก็สู้เคียงไหล่เคียงบ่าลุงมาตลอด เฉพาะคนที่โทรมาเนี่ยไม่รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรแล้วลุงก็แหมป้าก็บอกลุงเนี่ยเอาก้อนหินมาถ่วงหูหน่อยก็ดีนะ ในสิ่งที่ป้าบอกถ้าใครอยากขายของก็ขาย ขายของก็ขายคนมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า ในเรื่องของ เรียกว่าอะไรเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเราอะ เราก็ต้องดูอยู่แล้วแหละว่ามันเหมาะไม่เหมาะ อยู่ใครอยู่มันนั่นก็ดีแล้วถ้าอยากขายของก็ขายกันรอบนอกก็ได้นะก็มีค่าคอมมิชชั่นให้
ดิฉันกะแล้วเชียวว่าเมื่อคืนที่ไอ้พวยขึ้นไลฟ์แล้วนั่งกินอยู่คนเดียว ไม่มีอีเถิกด้วยเนี่ยแปลกๆ เลยไปค้นดูว่าเอ๊ะหรืออีเถิก ค้างอยู่ที่กกอก ไอ้พวยกลับมาคนเดียวแล้วค่อยไปรับทีหลังหรือยังไงแต่ก็เห็นจากคลิปของช่องแม่พี ว่าอีเถิกขึ้นรถกลับมาด้วย แต่ในระหว่างทางที่ขับรถจากกกอกกลับมาดงดอก เขาสองคนทะเลาะกันค่ะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้แหละ เพราะว่าอีเถิกทำคลิป ไปตอน เที่ยงใช่ไหมคะ ที่ไอ้พวยออกไปต่อทะเบียนรถอะไรพวกนี้ แล้วก็มีคนบอกไอ้พวยอย่างนี้อย่างตามที่เถิกเล่า มีใครบางคนที่สามารถโทร ถึงไอ้พวยไล่พวยรับสาย ใครบางคนคนนั้นต้องเป็นคนที่สำคัญ ดิฉัน คิดอยู่สองคน ที่โทรไปไล่พวยรับสาย อีหนิง กับน้ำตาลเปรี้ยว แต่อีหนิงถ้าดูดีๆอีหนิงพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น ที่กันไอไหลเนี่ยเพราะว่ามึงคิดบ้างไหมว่ามึงจะทำให้ผัวเมียเขาแยกทางกันมึงจะทำให้ผัวเมียเขาแยกทางกัน อีหนิงจากน้ำเสียงเนี่ยอีหนิงค่อนข้างจะมีความห่วงใยและรักอีเถิก อันนี้เห็นหลายครั้งห่วงป้าห่วงป้าห่วงป้าเพราะฉะนั้นดิฉัน ไม่คิดว่าอีหนิงจะเป็นคนโทรหาไอ้พวยแต่คนที่โทร แล้วอีเถิกไม่กล้าออกชื่อ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงตรงนี้แล้วจะรู้ชื่อได้ง่าย อีฉันบอกไม่ถูกแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นอีน้ำตาลเปรี้ยว ค่อนข้างจะมั่นใจ ไอ้พวยถึงได้ออกมาพูดเมื่อคืนนี้โดยไม่มีอีเถิกนั่งอยู่เพราะในรถมันทะเลาะกันเห็นไหมคะและอีหนิงอีหนิงเนี่ยพูดถูกทุกอย่าง ว่าไอ้หลายจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกัน อีหนิงมันรู้ตรงนี้อยู่ มันพูดมาหลายครั้ง เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูมันพูดกับ เอฟ ซี มันมาหลายครั้ง ว่าการที่ไอ้ไหล ออกมามั่วนิ่มประกาศว่าครอบครัวจูบปากกันแล้วใครคุยหลังไมค์กันกับอีตายอีตายคุยหลังไมค์กับใครตาชาญยายสมควรคุยหลังไมค์กับใครรู้กันแล้วอีเถิกมาเล่าให้ฟังแล้วว่าจะสู้อุทธรณ์อย่างไรจะเอาทนายคนไหนการที่ไอ้ไหลออกมาพูดอย่างนี้อีหนิงย้ำเสมอว่ามึงกำลังจะทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันและเขาก็ทะเลาะกันจริงๆฉัน เกิดเผลอนึกไปถึงว่า ตกลงอีตายกับไอ้ไหลเนี่ยเป็นไส้ศึกหรือเปล่า สาวิตรีกับอนามัยเตียงหัก อีเถิกพูดแย้มๆอยู่ตลอดเวลา เรื่องเตียงหัก ไอ้พวยเคย ขึ้นเสียงใส่หลายทีแตน อีเถิกอยากพูด แต่ไอ้พวยปรามเอาไว้ ดังนั้นเป็นไปได้ไหม ว่าจริงๆไอ้ไหลกับอีตายเนี่ย แกล้งด่าสาวิตรีเพื่อที่จะให้คนฝั่ง เอฟ ซี พอตอเข้าใจว่าเกลียดสาวิตรีแล้ว รักอีเถิกรักไอ้พวยขึ้นมา จะเอาเข้าไปอยู่ จากนั้น ไอ้ไหลมันก็รู้อยู่ ว่าถ้าประกาศออกมาอย่างนี้คนที่ซวยคืออีเถิกดิฉันก็พูดหลายครั้งว่าถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวอีเถิกมันจะซวยเพราะยังไงไอ้พวยมันไม่เอาแน่นอน ถึงขนาดมันฝันว่าเมียมันกลับมาดีกับครอบครัวมันยังบอกมันยังหาเมียใหม่เลย เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ไหลเอาอีเถิกมาอ้างบ่อยๆว่าคุยกันแล้วจูบปากกันแล้วแอบพบกันแล้วแอบคุยกันแล้วไลน์ไปบอกแล้วหลังไมค์ไปบอกแล้ว ไอ้พวยต้องไม่พอใจแล้วมันก็ทะเลาะกันจริงๆในตอนที่ขับรถกลับมานาดงดอก ไอ้พวยถึงขึ้นไลฟ์ กินข้าวคนเดียว แล้วก็รอจังหวะให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาถามว่า ไอ้ไหลจะไปนาดงดอก ไอ้พวยก็จะได้ตอบว่าต่างคนต่างอยู่คอนเทนต์หลอกควาย แต่มันมีเพราะว่ามีใครบางคน โทรไปใส่ความอีเถิก กับไอ้พวย นี่แหละค่ะดิฉันเลยมองว่านี่มันเป็นกระบวนการที่จะทำให้ไอ้พวยกับไอ้เถิกเตียงหักหรือเปล่าจะไปทำให้มันเตียงหักทำไมมันก็ไม่ได้นอนเตียงเดียวกันมาตั้งนานแล้ว แต่มันยิ่งทำให้เราเห็นว่า อีเถิกเนี่ย วางตัวเหนือหัวไอ้พวยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เจ็บแล้วจำโดยการที่เอาเรื่องที่ไอ้พวยนอกใจมาใช้ตอบโต้ กลายเป็นมาตอกย้ำกลายเป็นเรื่องที่ไอ้ไหล กุขึ้นมาคอนเทนต์หลอกควายที่ไอ้พวยมันว่าเนี่ย มันทำให้ ผัวเมียเขาร้าวฉานทำให้อีเถิกต้องเอาเรื่อง เดิมที่ กลัวเจ็บแล้วจำมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกไม่ต้องให้ใครมาสอนกูว่าเจ็บแล้วต้องจำนะ กูจำเสมอว่ามึงอะนอกใจกู ยิ่งทำให้ผัวเมียเขาแตกคอกันหนักเข้าไปใหญ่ นี่คือสิ่งที่อีหนิงเตือนและอีหนิงพูดถูกต้อง ว่าถ้าไอ้ไหล เล่นคอนเทนต์แบบเนี้ยคนจะซวยคือพี่สาวมึงมึงรักพี่สาวมึงแน่เหรอ มึงเล่นคอนเทนต์ให้เขาเตียงหักนี่หว่า มันยิ่งทำให้สวาทที่มันมีน้อยนิดระหว่างไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยมันจืดจางนะคะ ถ้าเราเป็นอีเถิกเนี่ย และไอ้พวยฟังคำอยู่ด้วยกันตรงนั้นทุกวันสู้มาด้วยกันจับมือสู้มาด้วยกันมึงตกเป็นจำเลยกูก็ตกเป็นจำเลยกูก็เฉียดคุกไปกับมึง ทุกอย่าง ประคับประคองกันมาตลอดวันที่มึงไปมอบตัวสตช.ใช่อีกคนที่โทรมาไหม ที่ไปยืนอยู่ข้างๆที่ไปยื้อยุดที่ไปเกาะไว้ ภาพนั้นเป็นภาพที่ดิฉันชื่นชมอีเถิกว่าโอ้โหอีนี่ มันรักผัวมันนะ มันรักผัวมันนะ ดิฉันเคยพูดเสมอว่า อีเถิกเนี่ย แกร่งกว่าไอ้พวยเยอะ ไอ้พวยเนี่ยหูเบา ขี้งอแงขี้ร้องไห้แต่พูดถึงว่าใจเด็ดเดี่ยว อีเถิกกับสาวิตรีเขาพี่น้องกันผู้หญิงสองคนนี้มีความคล้ายกันค่ะ เข้มแข็ง ไปดูเลยภาพที่สตช.น่ะไอ้พวยพุดปัดพุดปัดแต่อีเถิกเนี่ย จะถูกเหวี่ยงไปทางไหนไม่มีเลยที่มือจะหลุดจากแขนผัวเกาะไว้แน่น ไอ้พวยยังไม่ กล้ามาตั้งคำถามมีใครโทรมาบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกและไอ้พวยก็มาถามเมียอย่างนี้ มันยิ่งทำให้อีเถิกศูนย์สวาทที่มันมีอยู่ด้วยกันมันเริ่มคลางแคลง อีเถิกต้องลื้อฟื้นขึ้นมาว่ามึงเคยนอกใจกูมึงเคยทำให้กูเจ็บวันนี้ มึงยังหูเบาไปฟังคนอื่นแล้วมาตั้งคำถามอย่างนี้กับกูมึงทำได้ยังไงมึงเชื่อใจกู ดิฉันมองเลยว่านี่มันคือขบวนการเลื่อยขาเตียงไอ้พวยกับอีเถิก แต่จริงๆพวกคุณไม่จำเป็นต้องเลื่อยหรอกค่ะ มันสองคนไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความสวาท อีเถิกรักผัวเทิดทูนผัวแต่ผัวไม่มีใจไม่มีอะไรให้อีเถิกเลย และยิ่งวันนี้ไอ้ผัวมาถามแบบนี้นึกถึงผู้หญิงที่ กูพลีทั้งชีวิตให้มึงนะไอ้พวยมึงไปฟังคนอื่นได้ยังไงยิ่งทำให้ ผัวเมียเขา ห่างออกจากกัน อีหนิงพูดถูก ไอ้ไหลกำลังจะเลื่อยขาเตียงไอ้พวยกับอีเถิก ด้วยการเอาความเป็นน้องเอาความเป็นครอบครัวเข้าไปแยกเขา ทำให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนระแวงอีเถิกทำให้อีเถิก ต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีกครั้งหนึ่งแล้ว น้องดีๆที่ไหนจะทำให้พี่สาวทุกคนเจ็บช้ำน้ำใจ รายต่อไปเป็นอีตุยค่ะ อีตุยมอบรหัสไว้ในมือไอ้ไหล จะปิดไอ้ไหลจะปิดช่องอีตุยสักเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ที่เอาเงินมาให้กูยืมหน่อย แล้วอีตุยบอกกูไม่มี มึงโดนแน่อีตุย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ปัญหาของ พี่ๆทุกคนในครอบครัวนี้คนที่เป็นคนสร้างขึ้นคือไอ้ไหล คนที่เป็นคนทำให้ อีเถิกต้องทะเลาะกับผัว แล้วต้องตะโกนตอกหน้าผัวว่ากูเจ็บแล้วจำกูจำได้เสมอว่ามึงนอกใจกู ก็คือไอ้ไหลค่ะ